วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม R.E.P.O เกมที่ให้เราและเพื่อนเล่นเป็น Android คอยเก็บขยะขายได้ตามโควต้า แต่ภายในด่านไม่ได้มีแค่เรานะสิ จะดูว่า gameplay เป็นไง ไปดูกันเลย โอ้ย เฮ้ยแล้วมึงมึงโดนอะไรอ่ะ
แล้วแล้วหมีอ่ะ
ไอ้
แล้วทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ทำไมหน้าเป็นงั้นอะเมย์
เขา
พี่กล้านะ
เอ้ยแล้วทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ เฮ้ยเสียงเฮ้ยพูดพูดพูดไปดิ
แล้วไอ้หมีอ่ะ
เดี๋ยวพูดไป
น้องพี่กล้า
เสียงมันดิ
ไอ้เสียงเสียงมันตุ๊ด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอมารอมารอมา
บอกว่าไอ้เรื่องมีปืนไอ้หยาบอกอะไรปืน
เอ้ ย
ไอ้เหี้ยตาย
ไอ้เหี้ยกูก็ดูอยู่แม่งเหมือน